สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสนุกสุดมันกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 สนามที่ 2 พร้อมๆกับพี่น้องชาวใต้ที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต โดยมีมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคุณสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย และนายณรงค์วุ่นชิวผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้าจังหวัดภูเก็ต ท่ามกลางกองเชียร์ชาวภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงดาราสาวมารีเบอร์เนอร์และดาราหนุ่มปังปอนอัครวุฒิพร้อมเหล่านักแข่งร่วมชิงชัยใน 4 รุ่นการแข่งขันกว่า 60 คัน สำหรับสนามที่ 2 นี้เหล่านักแข่งที่ได้อันดับ 1 2 และ 3 จากสนามแรกต้องรับความกดดันมากขึ้นเพราะตามกติการถต้องถ่วงน้ำหนักเพิ่มขึ้น 30 20 และ 10 กิโลกรัมตามลำดับ ประเดิมรุ่นแรกด้วย Yaris One Make Race รุ่นนี้ลงสนามแข่งกันถึง 29 คัน โดยมีปังปอนจาก Toyota Racing Star Team หมายเลข 10 ร่วมลงชิงชัยในรุ่นนี้ด้วย จากจำนวนการแข่งขันทั้งหมด 20 รอบสนาม ผลการแข่งขันปรากฏว่า เมฆรัตน์คีตา โชว์ฟอร์มเยี่ยมคว้าแชมป์ในรุ่น Yaris One Make Race Division 1 สถาพรวีระเชื้อคว้าแชมป์ในรุ่น Yaris One Make Race Division 2 ด้านรุ่น Vios Lady One Make Race รุ่นที่เหล่านักแข่งหญิงลงสนามดวลความสนุกสุดมันกัน มีบารีเบอร์เนอร์จาก Toyota Racing Star Team หมายเลข 192 ร่วมทำการแข่งขันในรุ่นนี้ด้วยนะครับ จบการแข่งขันปรากฏว่าอันดับ 1 เป็นของโกะกมลชนกบุญคว่ำหมายเลข 199 ซึ่งมีดีกรีแชมป์สนามแรก อาศัยความเก๋าทำผลงานยอดเยี่ยมคว้าแชมป์ไปอีกสนามหนึ่งสำหรับในรุ่น Hilux Revo One Make Race ศึกของกระบะพันแก่งพลังแรงสะใจ อันดับ 1 ตกเป็นของเอกสิทธิ์นามแสงผาหมายเลข 2 อันดับ 2 เป็นของอรุณพงศ์ศรีฤทธิ์หมายเลข 44 และอันดับ 3 ปันนลินหมายเลข 28 สาวน้อยอายุวัยเพียง 14 ปีเท่านั้นครับ ส่วนรุ่นใหญ่ Corolla Altis GR Sport One Make Race ที่สนามนี้ต้องบอกว่าทุกคันไม่มีใครยอมใครครับแรงเท่ากันวัดกันที่จังหวะฝีมือและหัวใจปรากฏว่าสุรศักดิ์ดาเกงหมายเลข 19 คว้าแชมป์ประจำสนามนี้ไปครองครับ นอกจากนั้นนะครับแฟนมอเตอร์สปอร์ตทุกคนยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดโปรดไม่ว่าจะเป็น GR Battle Drift Show ที่ยกทัพรถแต่งตระกูล GR ทั้ง Supra Corolla Altis และ Hilux Revo มาโชว์สมรรถนะการขับขี่และควบคุมโดยแชมป์รายการ D1 กรังปรีจากประเทศญี่ปุ่น มีโชว์พิเศษจากตัวจริงของทีมแข่งแชมป์โลก 3 ปีซ้อน Toyota Gazoo Racing Team Thailand Champion Show ตื่นตาไปกับขบวนรถกระบะพันแก่ง Hilux Revo Racing Mania Hilux Revo หล่อแรงแต่งสวยจนต้องว้าวนะครับ แล้วก็ Meet and Greet กับ Toyota Gazoo Racing Star Team โดยมีมารีเบอร์เนอร์และก็ปังปอนอัครวุฒินั่นเองครับ สำหรับกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 สนามที่ 3 นั้น จะยกพลไประเบิดความมันกันต่อที่สนามมาตรฐานระดับโลกช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้ โดยร่วมติดตามชมภาพความสนุกและบรรยากาศสุดเร้าใจกันได้ในโอกาสต่อไปครับ
สนามนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็ ค่อนข้างเครียดอยู่พอสมควรก่อนแข่งครับ แต่ว่ากลับไปโรงแรมก็ทำการบ้านกับตัวเอง แล้วก็ตั้งสติดึงสมาธิตัวเองกลับมา ก็ถือว่าวันนี้ ก็ประสบความสำเร็จกับตัวเองอยู่ครับ
แซงมากี่คันแซงมากี่คัน
แซงมาออกที่สุดท้ายอ่ะ
มาจากอันดับ ออก 15
15 จบที่8ครับ
ก็คาดหวังโพเดียมเหมือนเดิม คาดหวังทุกปีแหละ คาดหวังเสมอทุกสนาม แต่จะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่แค่สนามนี้ก็หลังจากสนามนี้ก็ยังมีอีกสนามอีก 3 สนามนะคะ
3 สนาม
ก็จะมีบุรีรัมย์แล้วก็เชียงใหม่แล้วก็กลับไปจบ
บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็สนามไหนสะดวกก็ไปเชียร์กันได้ หรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะไปเชียร์ที่สนามก็สามารถดูผ่านไลฟ์ สดได้นะคะ
live stream
ที่ Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand
Gazoo Racing Motorsport ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ